ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ไม่ใจอ่อนเหมือนตอนอายุยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ ถูกลวนลามจะทำไงดีปัดมือทิ้งค่ะปัดมือทิ้ง เอามือคุณไปเอาอย่างอื่นมาเอามือคุณไปเอาอย่างอื่นมา <laughs> อุ้ยพากันคุยนี่ค่ะพี่เพื่อน นี่เราก็ใส่ผักชีลาวลงไปนี่ผักชีลาวบ้านพี่ศรีนะคะยอดอ่อนๆล้างใหม่ๆแล้วก็ใส่ต้นหอมไปนะคะพี่เพื่อน นี่เก็บมาใหม่ๆใส่ไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ นี่ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดไปนะคะใส่ใบมะกรูดนี่ เรายังไม่ได้ชิมนะคะเรายังไม่ได้ชิมนะคะแล้วก็คนนะคะพี่เพื่อน นี่ ใครที่ทำแกงอ่อมไม่เป็นนะคะมาดูในไลฟ์สดบ้านพี่ศรีนะคะโอ้โหแดดอาจจะส่องนะคะพี่เพื่อนๆ เพราะว่าข้างบนเป็นอ่าแผ่นเดี๋ยวพี่ศรีต้องเอาแผ่นทึบมาใส่นะคะ นี่ค่ะพี่เพื่อนๆ แผ่นเพื่อให้สว่างนะคะเวลาแดดมาก็จะเจอแบบนี้นี่ค่ะพี่เพื่อนๆใครที่ทำแกงอ่อมไม่เป็นและอยากทำเป็นนะคะมาบ้านพี่ศรีก็ต้องทำเป็นกันแบบนี้นะคะนี่ค่ะคนไป เดี๋ยวเราจะชิมนะคะ พอผักชีสลดแล้วเดี๋ยวเราจะชิมนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ พี่ศรีบังได้แค่นี้นะคะพี่เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะรอน้ำเดือดอีกนิดนึงแล้วพี่ศรีก็จะชิมดูว่าจะต้องเติมอะไรมั่งตอนนี้พี่ศรียังไม่ได้เติมผงชูรสไปนะคะได้ความเค็มจาก น้ำปลาร้านะคะเป็นปลาร้าปลาร้าสับนะคะพี่ๆเพื่อนโอ้โหแสงเข้าเต็มที่เลย เดี๋ยวเราจะชิมกันก่อนนะคะพี่เพื่อนๆจะชิมกันก่อนนะคะ นี่ค่ะพี่เพื่อนๆโอ้ยสงสัยพี่ศรีได้เปลี่ยนกระเบื้องข้างบนแล้วหลังคาข้างบนแล้ว โอ้โห ไม่ได้นะคะพี่ๆเพื่อนๆไม่ได้นะคะสิ่งที่ต้องเติมคือ หนึ่งผงชูรส ใส่มากนัวมากใส่น้อยนัวน้อย สองน้ำปลาเมกะเชฟ นี่ใครจะใส่น้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะพี่ศรีใส่น้ำปลาเมกะเชฟไป หนึ่งทัพพีนะคะแล้วก็ เราก็จะคนนะคะคนนะคะคนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ คนแล้วเราก็จะชิมอีกรอบนึงนะคะชิมอีกรอบนึงแล้วเราก็จะปิดเตานะคะน้ำปลาใส่ไปแล้วผงชูรสใส่ไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะตักนะคะ ตักแล้วเราก็จะเต้นกันนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ ไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้นปิดเตา Sribal นี่พี่ๆเพื่อนๆปิดเตาแล้วยกลงไม่ยกค่ะพี่ๆเพื่อนๆจะเสิร์ฟตรงนี้เลยนะคะ โอ้โห พี่ๆเพื่อนๆ ใครที่อยากทำแกงอ่อมแบบพี่ศรีนะโอ้ มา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 ข้าวเหนียวใหม่ข้าวเหนียวใหม่อยู่ไหนข้าวเหนียวใหม่อยู่ซ้ายพี่ๆเพื่อนๆพี่ศรีนึ่งข้าวเหนียวแล้วนะคะ อ่านึ่งข้าวเหนียวก่อนแล้วค่อยมาทำแกงนะคะพี่เพื่อนๆนี่ ใครที่อยาก กินแกงอ่อมหมูใส่ผักชีลาวแบบบ้านพี่ศรีนะคะ ใครที่อยากตำน้ำพริกนะคะวิธีแกงวิธีคั่วนะคะ มาชมบ้านพี่ศรีได้นะคะแล้วทุกคนจะทำกับข้าวเป็นนะคะ ใส่ผักชีลงไป ใส่ต้นหอมลงไป แล้วก็ ใส่ใบมะกรูดลงไปนิดหน่อยนะคะวิธีโขลกน้ำพริกก็ไปดูในไลฟ์สดนะคะใครดูไฮไลท์ไม่สะใจให้ไปดูไลฟ์สดนะคะ นี่คือแกงอ่อมหมูใส่ผักชีลาวนะคะเอาแล้วผักชีฉันไปไหนหมดอ่ะโอ้โหผักชีก็อยู่ข้างล่างนะคะพี่เพื่อนๆโอ้โหเอาผักชีขึ้นมาหน่อย นี่ค่ะผักชีลาวอยู่ตรงนี้พี่ๆเพื่อนๆนี่ เอาผักชีมาโชว์หน่อยนี่ค่ะโชว์แล้วค่ะ แกงอ่อมหมูใส่ผักชีลาวใครอยากทำเป็นมาชมบ้านพี่ศรีได้นะคะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะใครที่อยากจะทำเป็นน้องกาซ่าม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 าแกงอ่อมหมูใส่ผักชีลาวมาจ้ามาทานกันใครที่อยากทำเป็นไปดูใน